สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Suthichai live อีกช่วงหนึ่งครับเช้าวันนี้วันอาทิตย์ ที่ 11 เมษายนข่าวร้ายจากเมียนมายัง ทยอยกันมาเต็มที่โดยเฉพาะการล้อมปราบสังหารหมู่ที่พะโค หรือหงสาวดี ร้ายแรงมากครับ เชื่อกันว่าคืนวันพฤหัสเช้าวันศุกร์ต่อเนื่องเนี่ย ถูกสังหารไปไม่ต่ำกว่า 82 คน มีการยิงกราดไม่เลือกหน้า บุกเข้าไปบ้านคน ชาวบ้านจำนวนไม่น้อยต้องพากัน หนีตายออกจากบ้าน เพราะอยู่บ้าน กลัวว่าจะไม่ปลอดภัย อีกหลายเมืองครับนอกจากพะโคแล้ว ก็ยังมี ในเมืองต่างๆที่มีการปราบปรามกันอย่างต่อเนื่อง ข่าวร้ายอีกเรื่องหนึ่งคือศาลทหารของเมียนมา ตัดสินประหารชีวิตผู้ประท้วง 19 คนครับ ข้อหาสังหารชีวิตเพื่อนร่วมงาน ของทหารยศร้อยเอกนายหนึ่งที่เขตนอร์ทโอกลาลาปาเมื่อวันที่ 27 มีนา เป็นการตัดสินประหารชีวิตครั้งแรก ตั้งแต่รัฐประหารวันที่ 1 กุมภาพันธ์เป็นต้นมา และการขึ้นศาลของ เมียนมาในช่วงนี้ศาลทหารนั้น ฝ่ายจำเลย ไม่มีทนายช่วย ก็จะมีเฉพาะฝ่ายกล่าวหาเท่านั้นครับ ที่ มี โอกาสได้ แสดง ถึงการ หาเรื่องเพื่อที่จะทำให้ตัวเองนั้น สามารถถึงขั้นตัดสินประหารชีวิต 19 คน นี่คือ ความน่ากลัวของความรุนแรงยอดคนเสียชีวิต 700 เกิน 700 แล้วครับ นี่คือตัวเลขทางการ ขององค์กร ช่วยเหลือนักโทษการเมือง 700 นี่แน่นอนรวมถึง 80 กว่าคนที่พะโค วันพฤหัสและวันศุกร์ถูกจับไปแล้ว 3,000 กว่าคน พะโค หรือหงสาวดีเป็นเมืองหลักของเขตพะโค อยู่ทาง ใกล้ๆกับมัตตมะทางใต้ของเมียนมาครับถ้าดูแผนที่ก็จะเห็น นครหงสาวดีนั้นเคยเป็นเมืองหลวงของอาณาจักรหงสาวดีของชาวมอญ และอาณาจักรตองอู ของชาวพม่า พะโคไม่ไกลจากไทยเลยนะครับ จะเห็นว่า อยู่ลากเส้นตรงไปก็จะ อยู่ในบริเวณ แถวแถวจังหวัดใกล้เคียงกับเราแม่สอดตาก <coughs> ใกล้ๆแม่ฮ่องสอนนั่นแหละครับ วาดภาพดูสิครับว่าการล้อมปราบ ประชาชน โดยการใช้ อาวุธหนักหน่วงรุนแรงเนี่ย ทั้งที่ไม่มีความจำเป็นใดๆเพราะว่า ชาวบ้านประชาชนก็ไม่ได้มีอาวุธที่ต้องต่อสู้อยู่แล้ว แต่ว่าคำสั่งจากฝ่ายกองทัพดูเหมือนจะชัดเจนว่า shoot to kill ยิงเพื่อที่จะให้เสียชีวิต สื่อออนไลน์ของเมียนมาหลายแห่ง ไม่ว่าจะเป็นอิราวดี เมียนมานาว หรือสำนักข่าวรอยเตอร์ของอังกฤษ บอกว่าปฏิบัติการล้อมปราบประชาชนที่พะโคพฤหัสและศุกร์นั้นหนักหน่วงรุนแรงมาก โดยมีการล้อมแนวบังเกอร์ป้องกันตัวเองของผู้ชุมนุมที่ในเมืองเลย ชาวบ้านเนี่ยเขาขุดบังเกอร์ป้องกันตัวเองในการปักหลักอารยะขัดขืน แต่ว่าทหารตำรวจเข้าไปปิดล้อมและเข้าไปสังหารกันถึงในบังเกอร์เลยครับ แกนนำผู้ชุมนุมที่พะโคเนี่ยบอกกับสื่อออนไลน์ของเมียนมาว่า ประชาชนที่อยู่ในวงล้อมของทหารหนีฝ่าออกมาไม่ได้ครับ มีคำพูดคำหนึ่งเลยครับที่อ้างพยานที่เห็นเหตุการณ์บอกทหารยิงทุกคนที่เห็นบนท้องถนน ถ้าเป็นภาษาปฏิบัติการ จะใช้คำว่า shoot on sight เห็นปั๊บยิงครับ นี่คือความโหดเหี้ยมทารุณของทหารและตำรวจเมียนมาที่ถูกฝึกให้เป็นมนุษย์ที่ไร้อารมณ์มีอาวุธให้ใช้อาวุธเพื่อสังหารเพื่อปกป้อง ผู้มีอำนาจเท่านั้น การนำผู้ชุมนุมคนหนึ่งที่พะโคบอกกับเมียนมานาวบอกว่า ได้ข้อมูลจากพยานที่เห็นเหตุการณ์ ทหารเนี่ยเอาศพและผู้ชุมนุมที่ได้รับบาดเจ็บ ลากเข้าไปขึ้นรถไปที่ค่ายพักทหาร ที่อยู่ในวัด ใช้วัดเป็นหนึ่งในศูนย์ปฏิบัติการสังหารโหดครั้งนี้ ช่วงบ่ายๆของวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยรถทหาร10 คันโดยประมาณบรรทุกผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิต มาที่ถนน แล้วก็เปิดฉากยิงใส่ประชาชน พูดง่ายๆคือตอนแรกเนี่ยเอารถมาก่อน รถทหาร10 คันบรรทุกทหารอาวุธพร้อมมาที่ถนนกลางเมืองที่พะโค แล้วก็ยิงทิ้ง ยิงเสร็จก็ลากศพขึ้นไปบนรถ ไปเก็บไว้ จะไปเผาหรือจะไปฝังจะไปทำอะไรก็ไม่ทราบที่วัดใจกลางเมืองพะโค ผู้เห็นเหตุการณ์ก็บอกว่ามันเหมือนกับทำสงครามล้างเผ่าพันธุ์ คือโหดเหี้ยมและก็ทารุณยิงทุกคน บอกว่าทหารยิงกระทั่งเงานะครับ เห็นเงายังยิงเลยครับ ที่พะโคเนี่ยไม่ต่างจากเหตุการณ์ที่รัฐยะไข่ ก็คงจะหมายถึง หลายปีก่อนที่กองทัพเมียนมานั้น ปราบปรามโรฮิงญาที่ไม่ยอมทำตามคำสั่งของกองทัพ บอกว่าตอนนี้สิ่งที่เราเห็น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่พะโคเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา เหมือนกับทหารเมียนมาพยายามจะฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เพื่อนร่วมชาติของตัวเอง พยานหลายคน บอกกับสื่อออนไลน์ของเมียนมาด้วยครับว่าที่บอกว่าตาย 80-82 คนเนี่ย ก็คาดเดาจากศพหรือว่าจากการ บอกเล่า ไม่มีหลักฐานยืนยันเพราะว่าหลายๆศพนั้นถูกลากแล้วก็หายไป สำนักข่าวรอยเตอร์ก็มีนักข่าวที่อยู่ที่เมียนมาเช่นเดียวกันครับ อ้างข้อมูลจากสื่อท้องถิ่น และก็จากองค์กร ช่วยเหลือนักโทษการเมืองนี่แหละครับ AAPP ที่บอกว่ายอดเสียชีวิตเกิน 80 คนค่อนข้างแน่นอน นักวิเคราะห์เขาบอกเขาสังเกตจะเห็นว่าในช่วง 3-4 วันที่ผ่านมาเนี่ยทหารเมียนมา ปฏิบัติการล้อมปราบชาวตรูครับ เป้าหมายคือทำลาย แนวบังเกอร์ป้องกันตัวเองของฝ่ายประท้วง สำนักข่าวอิราวดีบอกว่ามีรูปด้วยนะครับ ชาวบ้าน พะโคเนี่ย หนีตายกันจ้าละวันเลย มีข้าวมีของ ลูกหลานก็ จูงกันไปหนีออกจากบ้าน มีอะไรที่หยิบติดมือได้ก็หยิบไป เพราะว่าอยู่บ้านไม่ปลอดภัยอีกต่อไปแล้ว ถ้าอย่างนั้นถ้าฟังเสียงจากโฆษกของกองทัพเมียนมา พลจัตวา ซอมินคุน จะเห็นอีกภาพหนึ่งเลยครับ อ้างว่าตอนนี้สถานการณ์กลับสู่ภาวะปกติแล้ว กระทรวงทบวงกรมต่างๆรวมทั้งธนาคารจะกลับมาเปิดทำการในเร็วๆนี้ ขณะที่ปราบปรามล้อมปราบสังหารหมู่เนี่ย โฆษกกองทัพเมียนมาบอกว่าตอนนี้เหตุการณ์เริ่มกลับสู่ภาวะปกติ เห็นไหมครับ ว่าโลก ของเมียนมามองจากคนละมุมคนละโลกกันจริงๆครับ โฆษกกองทัพเมียนมาบอกว่าประชาชน ที่ต้องการความสงบสันติ ก็ให้ความร่วมมือกับรัฐบาลมากขึ้น ทำให้ผู้ชุมนุมลดน้อยลง แล้วก็ยังกล่าวหาสื่อมวลชนที่รายงานข่าว บอกว่าประชาคมโลกไม่ยอมรับความชอบธรรมของกฎหมายเมียนมาบอกว่าเป็นข่าวปลอม เห็นไหมครับ นี่คือ ข้อแถลงที่ น่าจะเป็น เรื่องราวที่ โกหกมดเท็จได้จริงๆครับ อีกด้านหนึ่ง ทางกระทรวงต่างประเทศสหภาพเมียนมา ภายใต้การบริหารของคณะกรรมการผู้แทนสมัชชาแห่งสหภาพหรือ CRPH ซึ่งอยู่คนละข้างกับกองทัพเนี่ย ได้ทำหนังสือ ไปถึงรัฐบาลอังกฤษ ประท้วงครับบอกว่า ทูตทหาร ของ เมียนมาที่สถานทูตอังกฤษที่ลอนดอน ได้รับคำสั่งกองทัพให้ยึดสถานทูตเมียนมาในลอนดอน และก็ไม่ให้เอกอัครราชทูต เมียนมาประจำอังกฤษจอสวามิน เข้าไปทำงานในสถานทูตตัวอาคารเมื่อวันที่ 7 เมษายนที่ผ่านมา ทางฝ่ายรัฐบาลเงาหรือว่ารัฐบาลคู่ขนาน เรียกร้องให้รัฐบาลอังกฤษให้ความช่วยเหลือกับทูตท่านนี้โดยด่วน เพราะว่าดูเหมือนว่าทางรัฐบาลอังกฤษเองก็ชักไม่แน่ใจว่าตกลงจะยอมรับ การปรับเปลี่ยนทูตตามคำสั่งรัฐบาลทหารหรือไม่ หนังสือที่ทาง CRPH รัฐบาลคู่ขนานทางฝ่ายพลเรือนส่งถึงรัฐบาลอังกฤษ บอกว่าขอให้ช่วยเหลือท่านทูตท่านนี้ให้สามารถเข้าไปยังสถานทูตได้โดยเร็ว โดยอ้างว่าสหราชอาณาจักร มีภาระผูกพัน ภายใต้กฎหมายระหว่างประเทศ รวมถึงอนุสัญญากรุงเวียนนาว่าด้วยความสัมพันธ์ทางการทูตปี 1961 เหตุการณ์ที่ว่านี้คือการ ล็อกประตูไม่ให้เอกอัครราชทูตเข้าไปในที่ทำงานได้นั้น มันเกิดขึ้นหลังจากที่ทูตจอสวามินแสดงจุดยืนต่อต้านรัฐประหาร และสนับสนุน ฝ่ายประชาธิปไตย กระทรวงต่างประเทศของสหภาพเมียนมายังรับรอง สมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่2แห่งสหราชอาณาจักร ทรงเห็นชอบการแต่งตั้ง จอชวามินให้เข้ารับตำแหน่งเอกอัครราชทูตเมียนมาประจำสหราชอาณาจักรตั้งแต่ 5 มีนา 2514 ปัจจุบันก็ยังอยู่ในตำแหน่ง และเป็นเอกอัครราชทูตเมียนมาประจำสหราชอาณาจักรแต่เพียงผู้เดียว ยังไม่มีการยกเลิกหรือเรียกตัวกลับประเทศแต่ประการใด อันนี้จะเห็นว่าจะเป็นสงครามการยอมรับ นานาชาติแล้วนะครับ ว่าตกลง ใครคือทูตที่ชอบธรรม ของเมียนมาประจำประเทศต่างๆกรณีนี้เกิดขึ้นที่อังกฤษก็เลยกลายเป็นเรื่อง ในหนังสือจาก CRPH ไปถึงรัฐบาลอังกฤษ ได้พูดถึงภาพรวมสถานการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้น จากการ ล่าสังหารประชาชนของกองทัพและเจ้าหน้าที่รัฐ บอกว่านี่ไง ชัดเจน ว่าเป็นเรื่องที่ทางสถานทูต เมียนมายังยืนยันในความ ถูกต้องชอบธรรม กลายเป็นศึกสงครามในทุกระดับเลยครับ ในระดับประเทศในระดับชุมชน ในระดับฝ่ายประท้วงกับ ทหารและก็ระดับสากลว่าด้วย ใครตกลงมีความชอบธรรมในการเป็นตัวแทนทางการทูตของเมียนมาในประเทศต่างๆอย่างไร เมื่อวานนี้ก็มีการ จับนักแสดง ดาวรุ่งของเมียนมา ดวงคนนี้ครับ ถูกประกาศจับไปเมื่อวานนี้ครับ ดวงที่ว่านี้ดังจากการแสดง หนัง หลายเรื่อง คุณแนตตี้ ซึ่งเป็นผู้ที่ติดตามข่าวคราว ของเมียนมาใกล้ชิดบอกว่าดาราคนนี้เนี่ยเคยแสดงหนังแนวสยองขวัญเรื่อง The Only Mom ผู้กำกับเป็นคนไทยนะครับบอกผู้กำกับชื่อคุณชาติชายเกตนัท ตั้งแต่รัฐประหารเป็นต้นมาเนี่ยดาราคนนี้ก็แสดงจุดยืนต่อต้าน รัฐประหารอย่างชัดเจน และเรียก ร้องให้ มีการ ออกมาประท้วง ยืนข้างพรรค NLD และองซานซูยีมาตลอด คุณนาตี้บอกว่าคุณดวงเนี่ยกำลังจะมีผลงาน เป็นพระเอกในซีรีส์ทางช่องไทย PBS ด้วย เรื่อง จากเจ้าพระยาสู่อิราวดี เป็นผลงานกว่าร่วมมือของนักแสดงสองประเทศ ที่จะเล่าเรื่องราวของศิลปะวัฒนธรรม ของสองประเทศในสองยุคสมัย น่าสนใจนะครับ ชื่อซีรีส์นี้ที่ไทย PBS กำลังเตรียมจะถ่ายทำคือจากเจ้าพระยาสู่อิราวดีครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งกรณีที่มีการตามจับ ให้ สามารถที่จะ ทำให้คนดังซึ่งตอนนี้เกิน100 คนแล้วนะครับที่อยู่ในบัญชี ที่ทางกองทัพเมียนมาต้องการตัว ไม่ว่าจะเป็นนักแสดงตลกดารารุ่นใหม่ นักคิดนักเขียน ประเทศใดก็ตามแต่ที่ปัญญาชน ผู้มีอิทธิพลทางความคิด ถูกกลั่นแกล้ง คุกคาม ตามไล่ล่า ถือว่า หมดสภาพของการที่ จะ สร้างชาติสร้างประเทศให้กลับมายกเว้นเสียแต่ว่าจะมองจากในแง่ทหารอย่างเดียวที่บอกว่า ไม่สนใจ ปราบปรามผู้คนกลัวไม่กล้าออกมากลางถนนก็แปลว่า ตอนนี้สามารถควบคุมสถานการณ์ได้แล้ว เช่นนี้ย่อม ไม่สามารถจะกล่าวอ้างถึงความชอบธรรมของตัวเองได้ครับ วันนี้มีการออกข่าว จาก พะโคนี่แหละครับที่เกี่ยวข้องกับการ ตามจับ นักศึกษาคนหนึ่ง ของมหาวิทยาลัยพะโค สาวคนนี้ชื่อ มาซุยยีอง ซึ่ง เธอหายไปครับ เธอหายไปท่ามกลางความ กังวล ว่าถูกจับไปหรือไม่ เพราะว่า เธอมีส่วน เข้าไปช่วยเหลือผู้ประท้วง ให้ยารักษาโรค กับผู้ประท้วง ตั้งแต่วันที่ 9 เมษายนหลังจากมีการปราบปราม เธอก็ หายตัวไป สโมสรนักศึกษาของมหาวิทยาลัยพะโคบอกว่า มาซุยยีอองเนี่ย ไม่ได้ปรากฏตัวให้เห็นติดตามติดต่อก็ไม่ได้ นี่ก็เป็นอีกหนึ่ง รายที่เผชิญกับภัยคุกคามที่ขณะนี้ไม่รู้ครับว่า จะ ตามตัวได้ที่ไหนด้วยซ้ำไป เพราะ ไม่สามารถที่จะ ตาม ร่องรอยของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการประท้วงได้ในทุกๆด้านเพราะพอทหารบุกเข้ามาปั๊บ ตอนแรกที่พะโคเนี่ยก็ล้อมปราบไอ้ตรงบริเวณบังเกอร์ ที่ประชาชนผู้ประท้วงเนี่ยขุดเอาไว้เพื่อเป็นที่กำบัง ปรากฏว่าทหารมา10 คันรถเลยครับ10 คันรถปั๊บมาถึงไล่ยิง บาดเจ็บล้มตาย ลากขึ้นไปบนรถแล้วก็หายไป ตอนแรกชาวบ้านก็เห็นว่าไปที่วัด แน่นอนครับไปแล้วก็จะทำอะไรกับ ผู้บาดเจ็บ รักษาพยาบาลก็คงไม่เห็น ไม่สามารถที่จะยืนยันได้ว่ามีความช่วยเหลืออะไรที่ จะทำให้ เราเชื่อว่ามีมาตรฐานสากลของการสลายการชุมนุม นี่คือสภาพที่น่ากังวลน่าเป็นห่วงอย่างยิ่ง วันสองวันนี้ก็น่าจะมีความเคลื่อนไหวของ อาเซียนเองที่กำลังจะนัดหมายประชุม ผู้นำ Summit Leader Summit ของอาเซียน จะประชุมออนไลน์หรือจะประชุมที่จาการ์ตาอย่างที่เป็นข่าวอยู่และจะประชุมเมื่อไหร่ไม่แน่ มีหนึ่งกระแสข่าวที่บอกว่าอาจจะเป็นวันที่ 20 เมษายนนี้ แต่ 20 มันก็น่าจะนานเกินไปนะครับเพราะวันนี้เพิ่งวันที่ 11 และช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงสงกรานต์สำหรับหลายประเทศในอาเซียนด้วย แต่ว่าถ้าหากประชุมออนไลน์ก็ไม่น่าจะมีประเด็นเรื่องวันหยุดยาว ที่สำคัญก็คือ มีการประสาน ในระดับ รัฐมนตรีต่างประเทศ ระดับปลัดกระทรวงของอาเซียนกันแล้วหรืออย่างไร ที่จะมีแถลงการร่วมของผู้นำอาเซียน กรณีเมียนมานี้ครับ ทูตพิเศษ UN ว่าด้วยกิจการเมียนมาคุณคริสติน เบอร์เกเนอร์ก็มาถึงไทยแล้วครับ ขณะนี้น่าจะอยู่ภายใต้การกักตัว ใน State Quarantine 7 วันเพราะว่าเธอฉีด วัคซีนมา2โดสแล้วตามข่าวที่กระทรวงต่างประเทศไทยเราเองมาออกมา ให้รับทราบเมื่อวานนี้ โดยที่ถ้าออกจาก quarantine แล้วเนี่ยก็มีนัดหมายว่าเธอจะพบปะกับนักการทูตหลายประเทศ มากรุงเทพก่อน คล้ายๆกับจะมา ปักหลักใช้ที่กรุงเทพเป็นฐานปฏิบัติการทางการทูต พบปะกับคุณดอนปรมัตถ์วินัย รองนายกและรัฐมนตรีต่างประเทศก่อน แล้วก็จะพบปะกับนักการทูตอื่นๆ จะในกรุงเทพหรือจะบินจากนี้ไปที่ไหนบ้าง แต่เนื่องจากโควิดก็คงจะพยายามติดต่อใครต่อใครจากที่นี่ออนไลน์หรือไม่อย่างไร ดังนั้นยังติดตามเรื่องนี้อยู่อย่างใกล้ชิด วันอาทิตย์อย่างนี้วางใจไม่ได้ วันนี้มีการประกาศให้เป็นวัน ประท้วงสีเขียวครับที่เมียนมา Green Day Strike ขอให้มีการพละงาน มีการประท้วงแบบสีเขียว คำว่าสีเขียวนั้นมีความหมายว่าเรามาสร้างประเทศใหม่ให้มีความสดชื่นเจริญรุ่งเรืองยั่งยืน ขณะเดียวกันสีเขียวความหมายของฝ่ายประท้วง ก็พยายามจะให้เห็นว่า ในการจับมือกันกับ ชาติพันธุ์ที่อยู่ในป่าเขาลำเนาไพร ซึ่งก็มีสีเขียวเป็นหลักนั้นเนี่ยน่าจะสร้างความสมานฉันท์สมัครสมานสามัคคีของคนในชาติ จากฝ่ายประท้วงจากกลุ่มรัฐบาล คู่ขนานของ CRPH องซานซูยี NLD และชาติพันธุ์ ก็มีข่าวออกมาเช่นกันนะว่ากลางทางกองทัพเมียนมาพยายามที่จะเอาใจ ประสานกับฝ่ายว้าและฝ่าย ไทยใหญ่ เพื่อที่จะ ลด ความเป็นศัตรูกันในขณะที่ กลุ่มใหญ่ๆเนี่ยกำลังได้รับการทาบทาม ให้ร่วมมือสร้างเป็นสหพันธรัฐ ดังนั้นตอนนี้มินอองไหลก็ พยายามที่จะยื่นมือไปให้กับกลุ่มชาติพันธุ์ใหญ่ๆที่ เขานึกว่าถ้าจับมือกันได้ก็จะลดแรงกดดัน ต่อเขา เพราะถ้าหาก กลุ่มใหญ่ของชาติพันธุ์ไม่ร่วมกับขบวนการที่ประกาศจะตั้งเป็น สหพันธรัฐเมียนมา ก็อาจจะทำให้ลด พลังของฝ่ายต่อต้านได้ต้องดูกันครับ ต้องดูกันต่อไปว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อ ทางกองทัพ เมียนมากำลังพยายาม อย่างยิ่ง ในการที่จะสลาย พลังความร่วมมือของฝ่ายต่อต้าน อย่าง รุนแรงทั้งปราบอย่างหนักล้อมปราบสังหารหมู่และก็เล่นเกมของการ เปิดให้ CNN เข้ามาพยายามที่จะสร้างภาพทางบวกของตัวเองและก็ยัง พยายามให้สัมภาษณ์ว่าทุกอย่างกลับไปสู่ภาวะปกติ มันจะปกติไม่ได้ครับถ้าผู้คนยังล้มตายกันอย่างนี้ตลอดเวลา ขอบคุณทุกท่านที่